สวัสดีครับ ที่นี่คือศาลหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าศาลเทพารักษ์หลักเมืองนะครับ เป็นศาลหลักเมืองที่สร้างโดยรวมเอาวัฒนธรรมจีนแดงแล้วก็ไทยนะครับเข้าด้วยกันนะครับ โดยคนจีนเรียกว่าศาลหลักเมืองกงนะครับ ส่วนคนไทยก็จะเรียกกันว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับศาลเทพารักษ์หลักเมืองประดิษฐ์อยู่ที่ศาลาสุขใจนะครับ เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนเมืองขอนแก่นมายาวนานนะครับศาลหลักเมืองนะครับ ตัวเสาหลักเมืองแท้ๆนะครับของจังหวัดขอนแก่น ตั้งแต่เดิมนั้นอยู่ที่บ้านโนนเมืองนะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก่อนที่จะถูกอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ อาคารศาลหลักเมืองของจังหวัดขอนแก่นหลังปัจจุบันเป็นศาลหลักเมืองที่สร้างขึ้นใหม่ เมื่อวันที่ 3 ธันวาคมปี 2550